สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนหาบ้านนะคะ ก่อนอื่นเราจะเกิดตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอารถมารถหรือว่าจะเดินไปก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลย แล้วก็ขับตามมาเลยนะคะ มาเป็นแบบนี้เลยหรือจะเดินหรือจะขับรถก็ได้ค่ะ ขอให้มันเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ แล้วตรงนี้ก็เจอคนเยอะแยะมากมายบ้าน อันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะ มันเป็นบ้านของคนอื่น อย่าไปเข้าไม่งั้นคุณจะโดน <laughs> ก็รอมามาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าหาไม่เจอก็หาไปเรื่อยๆ แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดสีเขียว แล้วก็เลือกบ้างด้วย เลือกอันไหนเสร็จแล้ว แล้วก็กดไปที่อันนั้น แล้วก็กด แล้วก็ แล้วก็กด yes อะค่ะ ที่มันเป็นสีเขียวๆอะค่ะ โอเค อันพี่เลือกเป็นไม้ต้นไม้แล้วกัน โอเค แล้วก็กด yes ไปเลย แล้วมันก็จะสร้างแบบนี้ โอเคค่ะ แล้วมันก็จะเป็นบ้านแบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เป็นบ้านเดียวนะ มันก็ปีนบันไดขึ้นไปเลย ปีนขึ้นไปเลยค่ะจนถึงบ้าน ล็อกประตูด้วยนะ เดี๋ยวมีคนมาเข้า โอเค เข้าไป แล้วก็ล็อกก็ได้ไม่ล็อกก็ได้แต่อันนี้ไม่ล็อก แล้วก็คงไปล็อกเนี่ยแล้วก็มาเปิดทีวีนะคะนั่งดูชิวๆ ชิวๆนะทุกคน นั่งโต๊ะ ในตู้เย็นมีอะไรบ้างดูหน่อยสิ ไม่ค่อยมีอะไรเลย ตู้เย็น เอานมมากินซะหน่อย อืม โอเค อร่อย อร่อยตรงไหนวะนะ โอเค แล้วก็ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปตรงนี้ก็มีปล่องไฟ ปล่องไฟก็ต้องปิดไฟก่อน เป็นการโรแมนติกนะ นั่นเองนะคะ โอเค ทุกคน อาบน้ำหน่อย ให้เห็นนมเลยนะ <laughs> โอเคออกมา โอเคค่ะ ล้างมือ ล้างมือ เอาไปกิน ไปกินขนม นอนนอน นอนนะคะ เอาโทรศัพท์มา ฮัลโหลค่ะบอส <laughs> โอเคค่ะ อันนี้ก็ ยังมันยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวขอ ทัวร์แค่นี้ค่ะ ไม่แค่นี้ยังไม่จบเท่าไหร่ <laughs> มาดูสักหน่อย มาดูอีกที โอเคล็อกประตูด้วย ว้าวไม่มีอะไรที่เราไม่ได้สำรวจเลยนะ มันก็มีอีกอะค่ะ แต่ว่าก็คลิปนี้ก็ขอเพียงจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดี